เหมียว มื้อนี้แม่สิผัดผักให้กินเด้อลูกเด้อ นั่งหากินนี่ ปลาแดกสูตรโบราณ สูตรพันปีนี่ แม่เฮ็ดไว้หมักไว้โดนแล้ว 10 ปีบ่ทันได้กินอยู่ท่านผู้ชม นะ ที่แรกต้องเอาพริก พริกลงก่อนเด้อ ลูกข่อยบ่ใคร่กินเผ็ด ขวดมันก็บ่ต้องเอาถิ่มลูก ขวดมันก็กิน ขวดมันก็กิน กินได้นะแม่พากิน ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮือนเฮามีส่ำนี้ เฮาต้องกินส่ำนี้เด้อลูก แตก ลูกข่อยมันหัวเป็นหยัง มันพอใจ มันพอใจที่ได้กิน นี่ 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 ผักหยัง ผักชีลาว ผักหยังก็ซ่างลูกนี่ อาจจะกันกินไปเลย อู้ สิแม่ กินลงหม่องเดียวกันคือเก่าเนาะพี่น้อง โอ้ ใส่เลยบัดนี้ ก่อนพี่น้อง ผักทั้งที่แบบนี้ ใส่กับถ้วย โอ้ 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 ตั้งเลย ลูกเอ้ย กินส่ำนี้ เฮากินส่ำนี้ ไม่อยากหยังหลายต่อ พี่น้อง นอนกิน กิน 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 อะไรมันสิแซ่บ กินแต่ละเหมียว คือแซ่บเหมียว มันคือบ่กินละเหมียว เอากินแม่ แม่พากินหยังก็กิน บ่กินมันก็อด มันก็หุ่นดีจั่งซั่นล่ะ เอามันก็อด มันก็สิคือแม่ มาเถอะ กินก่อน มา กินแซ่บคือเก่า ปลาแดกพันปี